สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกค่ะ น้องถุงเงินไม่รู้จะได้นอนไหมคืนนี้ ดูที่นอนน้องเฉะแฉะหมดเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ เราปรับที่ว่าจะทำบ้านให้น้องค่ะ ดูน้องทำสิ เล่นอะไรลูก เล่นอะไร เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ เราถุงเงินเธอเล่นอะไรครับ อ่า ฝนตกก็เฉยแฉะเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ พ่อควรแม่ควรก็จะเร่งทำบ้านให้น้องค่ะ สงสารน้องถุงเงินเลยวันนี้ได้อาบโคลนค่ะ น้องอาบโคลนค่ะ วันนี้น้องอาบโคลนปะแป้งค่ะ ปะแป้งด้วยโคลนค่ะ อบสปาค่ะ ทำสปาให้น้องเลยวันนี้ กันยุงได้เลยวันนี้ แต่ไม่รู้จะได้นอนไหม เพราะว่าฝนตกทั้งคืนค่ะ เล่นอะไรลูก เล่นอะไรครับ โยนหญ้าโยนสับปะรดก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ เพราะว่าเปื้อนตม เปื้อนดินน้องก็ไม่กินเหมือนเดิม โยนไปให้ก็โยนทิ้งค่ะ เพราะว่าถ้าสกปรกน้องจะไม่กินค่ะ น้องจะกินแต่อันที่สะอาดสะอาดค่ะ เมื่อวานพ่อควรก็เอาดินเข้าให้ วันนี้ก็เจอฝนอีก น้องไม่ได้กินเลย ไม่รู้จะได้นอนไหมเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนฝน ฝนตั้งแต่สี่ทุ่มค่ะ ตอนนี้ก็ครึ้มๆระรึมอยู่ค่ะ เอ็นดูน้องด้วยนะคะ น้องถุงเงิน สปาค่ะ อบ ทำสปาวันนี้ค่ะ ทำสปาค่ะ น้องถุงเงินทำสปาค่ะ เดี๋ยวพ่อควรมา จากเกี่ยวหญ้าก็จะพา น้องออกไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็เปลี่ยนที่ แต่ที่ตรงนู้น จะเอาไปอยู่ข้างนอกค่ะ เพราะว่าฝนตก ค่ะ ฝากเอ็นดูน้องถุงเงินด้วยนะคะ น้องจะได้มีทุนทำบ้านเร็วๆค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอ็นดูน้องถุงเงินด้วยนะคะ
อ๋อสวัสดีครับ
บ้าน บ้านน้องถุงเงินก็จะเยะเละๆหน่อยค่ะ พ่อควรก็ได้ทำความสะอาดอีกแล้วค่ะ
มา
อ่า
ก็สวัสดีครับ
อ่า
ผมเมื่อวานครับเละอีกแล้วครับฝนตกทั้งคืนเลยครับผมเมื่อคืนนี้ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดครับ น้องถุงก็เดี๋ยวเราก็ วันจันทร์นี้เราจะเร่ง สร้างบ้านให้น้องนะครับมันแฉะเหลือเกินครับฝนตกมาเอาดินใส่ใหม่แล้วแฉะ เดี๋ยวก็จะเอามาใส่อีกนะครับผม
อ่า นู่นเล่น
น้ำขังเต็มเลยครับผมน้ำขังเต็มเลย
เล่นน้ำขังหมดเลยค่ะ
น้ำขัง เทพไม่ได้นอนเลยครับเมื่อคืนนี้ น้องไม่ได้นอนเลยแฉะ
อืม ดูน้องสิ อบสปาเลย สปาโคลนแล้ววันนี้
เดี๋ยวก็จะเอาดินมาใส่อีกครับผม
ฝนตกน้องก็เล่นเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ
เอาเอาละครับ
หลังจากพ่อควรเก็บขยะแล้วก็ทำความสะอาดให้ พื้นที่น้อง ไม่รู้จะแห้งไหมคืนนี้เนี่ย
แล้วฝนตกทั้งคืน
กลางวันนี้เนี่ย
ฝนตกทั้งคืน
กลางวันไม่รู้จะหยุดไหม ตอนนี้ก็ละลืมอีก ฝนยังรินรินอยู่ค่ะ ดูน้อง หญ้าก็ไม่ได้กินหรอก สกปรก หญ้าสกปรกน้องคงไม่กิน ทำความสะอาดเสาให้หลักให้
ฝนตกครับน้องไม่ได้นอนหรอกเมื่อคืนนี้ แค่ ก็จะเร่งทำบ้านครับ เร่งเฮ็ดบ้านต่อ วันจันทร์นี่แหละครับว่าจะไป ซื้อของ ไปเอาดินมาใส่ก่อน
อ่าพ่อกวนก็จะได้ไปขนดินอีกค่ะ
มา เอาอะไรมา
โอ้โอ้
เดี๋ยวทุบมา เดี๋ยวมาเข้า
พ่อควรกับลุงสตาก็จะขนดินไปให้น้อง ไปถมที่มันเป็นหลุมค่ะ ที่น้องเล่นเมื่อคืนค่ะ ดินก็เหลืออยู่นิดเดียว
มันไม่มีหลังคามันก็แกะมันก็แกะจริงๆครับ หลังคามันยังไม่มีมันก็ เล่น
โอ้โอ้
ไปเลย
ทางพ่อขนทางน้องเล่นอยู่นู้นค่ะ เล่นดินอยู่นู้น <laughs> พ่อขนไปถมน้องเล่น
เดี๋ยวดูว่านะ มาก่อนนะ มาเวลา
อ่าเล่นอะไรครับถุงเงินเล่นอะไรลูก เห็นมันแฉะไหมลูก
เนอะ อืม เอา อีก เอา เออ เออ
<laughs> กลัวเลยลูก กลัวรถ กลัวรถเข็นคันใหญ่
เอา
อืมพ่อจะไปถมตรงที่น้องเล่นเมื่อคืนค่ะ ฝนตกก็เล่นทั้งคืน อ่า อ้าวน้องถุงเงิน น้องถุงเงินครับ ครับผมหน่อยลูกครับผมหน่อย
ครับถอย
ครับผม
ยืนครับ
ครับผม อ่า ก่อนจบคลิปนี้
นาที
บอกควรแม่ควร ฝากพ่อ
ร้อนตกมือก่อน
แม่จดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ อ่า สวัสดีครับ น้องถุงเงินสวัสดีครับโอ้หางหล่นอีกแล้ว
โอ้ หางหล่นอีกแล้วหางหล่น
อ่าสวัสดีครับจ้า
หางหล่นอีกแล้วครับ พ่อพ่อแม่แม่เอฟ ซี คนไหนอยากได้ทักมานะครับ หางหล่นธรรมชาติครับ
อ่าหาง หางธรรมชาติค่ะ
อยากได้ทักมานะครับส่งส่งให้ครับ
จ้าหางน้องถุงเงินหล่นขอบคุณคร
อ้าวขอบคุณครับมาแล้ว สัวัสดีครับ
บ ครับ